ค่ะเข้ามาในช่วงสุดท้ายของทางรายการนะคะแล้วก็มาตามกันต่อค่ะกับการยืนยันนะคะว่าชายฉกรรจ์เหล่านี้เนี่ยนะคะมีตัวตนอยู่จริงเราจะไปดูโฉมหน้ากันค่ะอย่างที่บอกท่านผู้ชมกันเอาไว้นะคะนั่นก็คือโฉมหน้าของนายสายชนแผ่บัวซึ่งก็เป็นการ์ดนปช.และอีกคนหนึ่งก็คือนายพินิจจันรงค์นะคะที่เพิ่งจะถูกนำตัวขึ้นศาลเมื่อช่วงวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ และนี่เนี่ยนะคะท่านผู้ชมคะคือโฉมหน้าของนายสายชนแพบัวค่ะซึ่งถูกจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2553 นะคะและเนี่ยนะคะเขาเองก็รับสารภาพหมดเปลือกว่าชายคนร้ายในภาพเนี่ยนะคะเป็นตัวเขาเองซึ่งกำลังลงมือเผาห้างเซ็นทรัลเวิลด์และต่อด้วยนะคะโฉมหน้านี่คือนายพินิจจันรงค์นะคะผู้ต้องหาวางเพลิงห้างเซ็นทรัลเวิลด์ซึ่งพยานของห้างจำได้ค่ะและก็มีการชี้ยืนยันว่าเป็นผู้ร่วมวางเพลิงห้างรวมไปถึงนะคะผู้ต้องหาอีก2คนที่ยังคงเป็นเยาวชนนะคะแล้วก็ถูกจับกุมได้แล้วเช่นเดียวกัน นอกจากนี้นะคะยังมีภาพผู้ต้องหาอีก5คนด้วยกันที่ศาลได้มีการอนุมัติหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็อยู่ระหว่างการติดตามตัว และไม่แค่เพียงคดีเผาห้างเท่านั้นนะคะคนกลุ่มดังกล่าวยังถูกออกหมายจับในคดีปล้นทรัพย์ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์ที่จับกุมได้แล้วทั้งหมด9คนด้วยกันมี 1 นายพินิจจันรงค์ 2 นายวิสิทธิ์แกล้วกล้า 3 นายคมสันสุดจันหาม 4 นายอาทิตย์เป้าสุวรรณ 5 นายพรชัยโลหิตดี 6 นายยุทธชัยศรีน้อยและ 7 นางเจียมทองมากและคนที่ 8 กับคนที่ 9 นะคะก็เป็นเพียงเยาวชนอายุ 17 ปีเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้เนี่ยนะคะเมื่อลงรายละเอียดปรากฏการณ์ในการเผาเนี่ยนะคะก็จะพบว่าไม่ใช่เฉพาะวันที่ 19 พฤษภาคมและสถานที่อย่างเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมแต่ว่ายังมีการลงมือเผามาตั้งแต่วันที่ 13 พฤษภาคมโดยเริ่มชิมลางจากยางรถยนต์ป้อมตำรวจจราจรรถขยะกรุงเทพมหานครก่อนที่จะมีการยกระดับมาเป็นตัวอาคารขนาดใหญ่อย่างตึกปปส.ธนาคารกรุงเทพโรงหนังสยามห้างสรรพสินค้าเซ็นเตอร์วันช่อง 3 ศาลากลางจังหวัดและเซ็นทรัลเวิลด์เป็นต้นและนี่ค่ะคือวัตถุวางเพลิงนะคะและระเบิดเพลิงจำนวนมากที่ทางเจ้าหน้าที่นั้นยึดได้ในที่ชุมนุมเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมปี 2553 ในขณะที่ข้อความนะคะที่เขียนว่าตกใจแล้วเผาที่ถูกขีดเขียนตามสถานที่การชุมนุมเหล่านี้ก็น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งเหมือนกันว่ากลุ่มผู้ชุมนุมนั้นไปจดจำมาจากไหนถ้าไม่ใช่เป็นการเรียนรู้มาจากคำพูดของนายณัฐวุฒิใสยเกื้อแกนนำนปช.แบบนี้ใช่หรือไม่ค่ะ
อย่างที่ผมบอกไงครับ ว่าคนเสื้อแดงเขาขี้ตกใจ ถ้ามายิงตุ้ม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 คนเสื้อแดงวิ่งเข้าเกสรวิ่งเข้าเซ็นทรัลเวิลด์วิ่งเข้าพารากอนวิ่งเข้าโรงแรมแถวนี้ แล้วของเรานี่เท่าที่ผมฟังดูเช็คกระแสอาการตกใจแนวโน้มที่จะเป็นเนี่ยมีหลายอาการครับ บางคนตกใจและชอบวิ่งไปหากระเป๋าแบรนด์เนมก็มี บางคนเวลาตกใจชอบวิ่งไปร้านเครื่องประดับร้านเครื่องทองเครื่องเพชรก็มี บางคนเวลาตกใจชอบขับรถเข้าไปในห้างก็มี บางคนเวลาตกใจจุดไฟขึ้นมาดื้อๆก็มี
ค่ะและทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดแล้วค่ะว่าใครเป็นผู้ที่ลงมือเผานะคะและที่สำคัญคนเหล่านี้ยังมีสถานะนะคะเป็นการ์ดนปช.จึงพิจารณาเป็นอื่นไปไม่ได้ละค่ะว่ามีคนเสื้อแดงบางส่วนที่เข้าไปร่วมชุมนุมเพื่อการนี้โดยเฉพาะนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสัญลักษณ์ผ้าพันคอสายรัดข้อมือรวมไปถึงเครื่องแต่งกายต่างๆของมือเผาเหล่านี้ค่ะ ซึ่งก็ล้วนเป็นสัญลักษณ์เดียวกันกับการ์ดนปช.และกลุ่มนักรบพระเจ้าตากของเสแดงที่ถูกบันทึกภาพเอาไว้ก่อนหน้านี้
พวกคุณยึดอำนาจพวกผมเผาทั่วประเทศ เผาไปเลยพี่น้องผมรับผิดชอบเอง แล้วใครจะจับใครจะอะไรมาเอากับผมนี่ถ้าคุณยึดอำนาจเผา
แล้วก็ขวดแก้ว1ขวด จำนวน1 ล้านคนเราจะไปกันที่กรุงเทพ ขวดของเรานั้น ไม่ต้องใส่น้ำมันไปจากขอนแก่นไปซื้อเอาที่กรุงเทพมหานครคนละ1 ลิตร คนละ1 ลิตร ให้ได้ไหมครับ ให้ได้ไหมครับ ประชาชนมีหัวใจมีเลือดเนื้อ แล้วก็มีน้ำมัน1 ลิตร1 ลิตรนี้เพื่อต่อรองกับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะว่า คุณจะคืนรัฐธรรมนูญฉบับปี 40 ให้กับคนเสื้อแดงหรือไม่ พี่น้องนัดกันคราวหน้า ถ้ารู้ว่าเขาจะปราบปราม ไม่ต้องเตรียมอะไรมาก มาด้วยกัน ขวดแก้วคนละใบ มาเติมน้ำมันเอาข้างหน้า บรรจุให้ได้ 75 ซีซีถึง 1 ลิตร ถ้าเรามา1 ล้านคนในกรุงเทพมหานครมีน้ำมัน1 ล้านลิตรรับรองว่ากทมเป็นทะเลเพลิงอย่างแน่นอน
ค่ะนอกจากนะคะความจริงในกรณีของการเผาแล้วเนี่ยนะคะที่มาค่ะของกองกำลังชุดดำก็เป็นอีกหนึ่งสถานการณ์ที่เราได้เตรียมข้อมูลแบบเจาะลึกมาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาดังต่อไปนี้ค่ะ และนี่เนี่ยนะคะก็คือ 14 รายชื่อคนชุดดำที่ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้วนะคะในขณะที่อีก 4 รายชื่อด้วยกันยังคงหลบหนีการจับกุมตัวอยู่ ใบหน้าของคนชุดดำเหล่านี้เมื่อนำไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายของกองกำลังพระเจ้าตากของเสแดงที่ถ่ายเอาไว้เมื่อปี 2552 ก็พบว่าส่วนใหญ่นั้นเป็นคนคนเดียวกัน และก็มีการทำการฝึกนะคะการใช้อาวุธมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อมีความชำนาญจึงออกตระเวนก่อเหตุตามสถานที่ต่างๆ อาทิคดียิง RPG วัดพระแก้ว และกระทรวงกลาโหม สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้1ราย คือ10ตำรวจตรีบัณฑิตสิทธิทุมคดียิงเฮลิคอปเตอร์ ผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้มี3คน คือนางนฤมลวรุณรุ่งโรจน์นายสุรชัยหรือปลานินโสภา และนายชาตรีหรือว่าหนูศรีจินดา คดียิงสถานที่ต่างๆถึง10ครั้ง ผู้ต้องหาเป็นกลุ่มการ์ดรักเชียงใหม่ 51 ถูกจับได้แล้ว1คน คือนายวันลบพิธีพรหม และนะคะที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งค่ะ ก็คือภาพรถตู้นะคะที่ส่งกำลังคนชุดดำเข้าไปปฏิบัติการในคืนวันที่ 10 เมษายน 2553 ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้นะคะจากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลา 20:10 น.ภาพที่เห็นนะคะก็ยืนยันได้เป็นอย่างดีแล้วค่ะว่าถูกใช้ลำเลียงคนชุดดำเข้าไปในพื้นที่สี่แยกคอกวัว ซึ่งก็มีตราสัญลักษณ์ของการ์ดนปช.อย่างชัดเจน หลังจากคนชุดดำเหล่านี้นะคะปฏิบัติการในการโจมตีทหารและผู้ชุมนุมนะคะเสร็จสิ้นตามแผนในเวลา 21:01 น.ค่ะรถตู้คันนี้นะคะก็ขนชายชุดดำหลบหนีจากพื้นที่ และความน่าสนใจก็อยู่ตรงที่ว่าคนขับรถตู้คนนี้ก็คือนายธนเดชนะคะเอกอภิวัฒน์ ในเวลาต่อมานะคะเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายน 2553 ปรากฏว่าแม่ของนายธนเดชนะคะถึงแก่กรรมค่ะและก็ถูกนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดปรากฏว่าพวงหรีดนะคะที่มีอยู่ในงาน เป็นรายชื่อของแกนนำนปช.และผู้สมัครสสของพรรคเพื่อไทยหลายคนเลยทีเดียวในงานศพดังกล่าวซึ่งก็น่าพิจารณานะคะว่าแกนนำนปช.เหล่านี้ไปมีความรู้จักถึงขนาดส่งพวงหรีดไปร่วมแสดงความเสียใจกับคนขับรถนะคะรับส่งคนชุดดำได้อย่างไรโดยเฉพาะกับนายจักรภพเพ็ญแขที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปี 2552 ก็ยังอุตส่าห์ส่งพวงหรีดนะคะไปแสดงความเสียใจค่ะก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ต้องอยู่ในระดับที่ลึกซึ้งและน่าสนใจว่าคำพูดของนายอริสมันพงษ์เรืองรองเมื่อช่วงวันที่ 29 มกราคม 2553 ที่บอกว่ามีกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนคนเสื้อแดงใช่คนกลุ่มเดียวกันนี้หรือไม่นะคะซึ่งมีความรู้จักกันเป็นอย่างดี
พี่น้องผมขอบอกข่าวดีว่า เดิมทีนั้นคนเสื้อแดงมีแค่เพียงพรรคการเมืองและมวลชนเท่านั้น แต่วันนี้ แก้วอีกประการหนึ่งที่เรารอนั่นก็คือกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเขาพร้อมสนับสนุนปกป้องคนเสื้อแดง และพร้อม ที่จะเป็นปริปักษ์กับกองทัพถ้ากองทัพทำร้ายประชาชน
ค่ะท่านผู้ชมคะทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็คือการตรวจสอบและค้นหาความจริงในการชุมนุมของคนเสื้อแดงนะคะจากทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะซึ่งมีทั้งภาพและก็หลักฐานอย่างสมบูรณ์ที่สุดนะคะก็เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมนั้นได้พิจารณากันละค่ะว่าใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบกับความสูญเสียที่เกิดขึ้นค่ะทั้งหมดนี้เนี่ยนะคะก็คือรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้และช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันบรดมจิตดอนและทีมข่าวของสำนักข่าวทีนิวส์ลาท่านผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ
เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าว